สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณพีพีสี่เดือน ตื่นแล้วเหรอจ้า Good afternoon นะจ๊ะ ยิ้มให้หน่อยได้ไหม คนเก่ง พี่พี่คนเก่ง พี่รีทัศน์คนเก่ง ไหนดูซิ หนูไปทำอะไรมานะ หืม ไปฉีดวัคซีนรวมห้าโรคกับไปหยอด โรต้ามาใช่ไหมครับ วัคซีนโรต้า ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พี่พี่คนเก่ง ใช่ไหมคะ พี่พยาบาลบอกว่าไง เก่งมากเลย กินวัคซีนโรต้า หมดเกลี้ยงเลย เพราะว่าหิวใช่ไหมครับ แล้วก็ ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีน แอะทีเดียว แอะ แล้วก็ไม่ร้องเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าพี่เขามือเบาใช่ไหมครับ หนูก็เลยไม่ร้อง หรือว่าชอบโดนเข็มฉีดยาเหรอ หืม แฮปปี้ใช่ไหมครับ พี่พี่คนเก่ง ยิ้มหวานให้หน่อยจ้า อืดเมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยจังเลย เมื่อยตัวจังเลย อ้าย เมื่อยตัวจังเลย เมื่อยตัวจังเลย โอเคไหม เดี๋ยวต้องสังเกตอาการไข้ต่อนะครับ ใช่ไหมครับ แต่ครั้งที่แล้วพีพีก็ไม่ได้มีไข้นะครับ แล้วก็ตอนนี้พีพีสี่เดือนแล้ว อายุสี่เดือนแล้วนะ อีกแป๊บๆก็จะหนึ่งขวบแล้วนะครับ แต่อีกแป๊บๆพีพีก็จะวิ่งได้แล้วนะ รู้เปล่า ตอนนี้พีพีก็พลิกตัวคว่ำหงายสบายมากเลย กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย มองตาม ฟังเสียง แล้วก็แจกรอยยิ้มใช่ไหมครับ ยิ้มแบบมีเหตุผลนะใช่ไหมครับ แฮปปี้มีความสุขหยิบจับของได้ ถูกไหม เรียกมาม่าได้ เรียกโดยการ <laughs> ร้องใช่ไหมครับ หืม แล้วก็พีพีไม่ชอบ อือพีพีไม่ชอบเวลาอื้ออื้อใช่ไหมครับ ไม่ชอบเวลาอื้ออื้อกับไม่ชอบตอนฉี่แล้วไม่ได้เปลี่ยนแพมเพิร์สพีพีจะร้องเรียกมาม่าแล้วก็จะบอกมาม่าว่าฉี่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็บางทีพีพีมีทำเสียงว่ามัมมัมใช่ไหม พีพีทำได้แล้วใช่ไหมครับมาม่าได้ยินนะ เรียกมาม่าหรือเรียกมัม มัมมัมใช่ไหม สี่เดือนทำได้แล้วนะจำได้ไหม เก่งมากเลย อืม แล้วก็เดี๋ยวมาม่าแกะแกะ เอ่อพลาสเตอร์ยาที่พี่พยาบาลแปะออกให้นะ ไม่เจ็บ รู้ปะ ไม่เจ็บ นิดเดียว โอเคไหม โอเค โอเค ทำไง โอเค คลิปมาม่าก็จะ ไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ เพราะว่า มาม่าไม่ได้เปิดไฟ มันมืด แล้วก็ตอนนี้พีพีสี่เดือนหนักเท่าไหร่รู้ไหม รู้ตัวเองไหม รู้ไหมครับ พีพีหนัก เจ็ดจุดสองสอง กิโลกรัม น้ำหนักกำลังดีเลยนะ กำลังน่ากอดเลย โอเคไหม Are you happy? Happy happy ยิ้มหวานหน่อยจ้า จำมั่มนะจ๊ะ เนื้อแน่นปุกปักใช่ไหมจ๊ะ อืม ตื่นยัง ตื่นแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะ เดี๋ยวมาหมาเปลี่ยนแพมเพิร์สนะ เช็ดตูดตูดให้ อืดนี่ แล้วก็พีพีชอบจับตรงนี้ ชอบเอามือมาจับตรงนี้ ตื่นแล้วเหรอ Good afternoon มามา มามาหม่ำสิบอก มัมมัมมัมไหนบอกก่อน อ่า ยิ้มหวานแล้ว มัมมัมมัม มัมมัมจ๋า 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 เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ เห็นไหม พีพีเอามือมาจับแล้วเห็นไหม จับบ่อยจนชินแล้วใช่ไหมครับ ชอบจับตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย อุ่นใจใช่ไหม ได้จับแล้วอุ่นใจใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พี่พี่คนเก่ง เก่งมากเลยนะ รู้เปล่า เก่งจังเลย เก่งจังเลย เดี๋ยวเย็นนี้พาไปกินข้าวไปปาร์ตี้กันนะ ครบรอบสี่เดือน โอเคไหมคะ แล้วพี่พี่คนเก่ง เก่งจังเลย เอ้ยเอ้ยเหรอ บ๊ายบายนะ I love you baby I love you baby พี่ลิทัศน์ เก่งจังเลย ใครนะเป็นคนเก่ง อยากให้ล้างตูดๆแล้วใช่ไหม เช็ดตูดใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาม่าเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะ อ่ะบ๊ายบายกันก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เก่งจังเลย ยิ้มหวานให้หน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคนเก่ง